กาฬสินธุ์นี่นะครับ ถ้าพูดถึงก็ต้องนึกถึงภาพของจังหวัดที่เป็นเหมือนอู่ข้าวอู่น้ำของไทยเลยทีเดียว แต่รู้ไหมครับว่าที่นั่นกำลังมีปริศนาที่น่าคิดอยู่เรื่องหนึ่งคือทำไมภาคเกษตรที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่มาก กลับสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้น้อยอย่างไม่น่าเชื่อเลย วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกประเด็นนี้กันครับ ใช่เลยครับ นี่คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือมันเป็นไปได้ยังไงที่ภาคส่วนที่คนกาฬสินธุ์เกินครึ่งจังหวัดทำงานอยู่ กลับสร้างมูลค่าให้จังหวัดได้ไม่ถึงหนึ่งในสี่ด้วยซ้ำ ตัวเลขนี้มันกำลังบอกอะไรเราอยู่กันแน่ และนี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกัน โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มจากการดูภาพรวมของเศรษฐกิจการเกษตรที่กาฬสินธุ์กันก่อนดีกว่า จะได้เห็นที่มาที่ไปของปัญหานี้ได้ชัดๆครับ โอ้โห จะเห็นเลยนะครับว่าภาคเกษตรเนี่ยคือหัวใจหลักของการจ้างงานที่กาฬสินธุ์จริง ๆ เพราะว่ามีสัดส่วนแรงงานสูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว คือพูดง่ายๆก็คือประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดนี้แหละครับ มีวิถีชีวิตผูกพันอยู่กับการเกษตรโดยตรงเลย แต่จุดที่มันน่าแปลกใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพอเรามาดูตัวเลขมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัด หรือที่เรียกว่า จี ดี พี เนี่ย ภาคเกษตรที่ใช้แรงงานไปตั้งเยอะแยะมากมาย กลับสร้างมูลค่าได้แค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นี่คือช่องว่างที่มันใหญ่มากๆนะครับ และมันก็สะท้อนไปถึงปัญหาเรื่องรายได้ แล้วก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงเลย และถ้าถามว่าปลูกอะไรกันเป็นหลัก พืชที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเกษตรของกาฬสินธุ์ก็จะมีข้าว อ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง แล้วก็ยางพาราครับ ซึ่งสังเกตดูนะครับว่าส่วนใหญ่เป็นพืชไร่ที่เน้นเรื่องปริมาณเป็นหลัก และไอ้ตรงนี้แหละครับ คือส่วนหนึ่งของความท้าทายที่เรากำลังจะคุยกันต่อไป และทีนี้อะไรแหละที่เป็นอุปสรรคสำคัญที่คอยฉุดลั้งภาคเกษตรของกาฬสินธุ์เอาไว้ มาดูกันครับ ปัญหาแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปัญหาคลาสสิกเลยครับที่เกษตรกรทั่วประเทศต้องเจอเหมือนกันหมด นั่นก็คือเรื่องความผันผวนของราคาสินค้าเกษตรนี่แหละครับ เดี๋ยวราคาข้าวขึ้น ราคามันสำปะหลังลง มันขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ตลอดทำให้รายได้ของเกษตรกรไม่แน่นอนเลย แล้วก็จะวางแผนชีวิตในระยะยาวยังไงล่ะครับ มันยากมาก นอกเหนือจากเรื่องราคาแล้วนะครับ อีกเรื่องที่หนักไม่แพ้กันก็คือภัยธรรมชาติครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วม ที่เราก็จะเห็นข่าวกันอยู่บ่อยๆ ว่ามันสร้างความเสียหายให้กับไร่นา พื้นที่เพาะปลูกเยอะมาก ซึ่งมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมอะไรแทบไม่ได้เลย แล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงแบบเต็มๆครับ เอาล่ะ ถึงแม้ว่าความท้าทายมันจะดูเยอะนะครับ แต่เราก็เชื่อว่าในทุกวิกฤตมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ คำถามคือ แล้วกาฬสินธุ์จะสร้างอนาคตใหม่ให้ภาคเกษตรของตัวเองได้ยังไง มาดูกันต่อเลยครับ หัวใจสำคัญมันคือการเปลี่ยนผ่านตรงนี้เลยครับ คือต้องเปลี่ยนจากโมเดลปัจจุบันที่เราเน้นปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียว ซึ่งมันมูลค่าต่ำแถมความเสี่ยงก็สูง ไปสู่โอกาสใหม่ๆ อย่างการทำเกษตรมูลค่าสูงครับ อย่างเช่นเกษตรอินทรีย์หรือว่าเกษตรผสมผสาน ที่จะเข้ามาช่วยลดความเสี่ยง แล้วก็สร้างรายได้ที่มันยั่งยืนกว่าเดิมได้ แล้วคำถามคือจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง เอาจริงๆ แนวทางหลักๆ ที่เขาเสนอกันมามี สาม ทางครับ หนึ่งเลยก็คือการเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ และเกษตรปลอดภัย สอง คือการกระจายความเสี่ยงออกไปด้วยการทำเกษตรผสมผสาน อย่างที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือโคกหนองนาโมเดล และสุดท้ายข้อ สาม คือการยกระดับเกษตรกรให้กลายเป็นผู้ประกอบการให้ได้ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันจะเริ่มต้นขึ้นได้ยังไง เรามาดูรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่วิสัยทัศน์ใหม่กันครับ และนี่แหละครับคือเป้าหมายคือภาพฝันที่ทุกฝ่ายอยากจะเห็นร่วมกัน นั่นก็คือ กาฬสินธุ์ศูนย์กลางเกษตรอินทรีย์ และแปรรูปอาหารปลอดภัยแห่งภาคอีสาน เป็นวิสัยทัศน์ที่ต้องบอกว่าชัดเจนมากๆ แล้วก็จะเป็นพลังที่สำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนทุกอย่างไปข้างหน้าครับ แต่การจะไปให้ถึงภาพฝันนั้นได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากพิมพ์เขียว สาม ขั้นตอนสำคัญนี้ก่อนครับ ขั้นแรกเลยคือ ต้องมีการจัดทำฐานข้อมูลเชิงลึกก่อน รู้เรา รู้เขา สอง คือต้องมานั่งวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน หรือ สวอต ร่วมกันทุกฝ่าย และสุดท้ายครับ คือการสร้างวิสัยทัศน์และเป้าหมายร่วมกันให้มันชัดเจนจริง ๆ พอเรามีทั้งแผนการแล้ว มีทั้งวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแล้วคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ทั้งหมดนี้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ นี่อาจจะเป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดถึงพลังของการลงมือทำแล้วก็ความร่วมมือร่วมใจกันของทุกๆคนครับ